ดวงดีติดอันดับ สี่ วันเกิด เงินปะทะรุนแรง มีโอกาสลงทุนเสี่ยงโชคสำเร็จ เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชครัวๆ หนึ่ง วันเสาร์ ดวงของคุณในช่วงเดือนนี้และเดือนหน้ามีโชคมีทรัพย์ ให้หมั่นเร่งทำความดี ทำการงานสิ่งใดจะต้องคิดดีเข้าไว้ ไปไหนมาไหนก็ต้องคิดบวกไว้ บอกเลยว่าโชคชะตาของคุณ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่มีบุญวาสนา ต้องตาต้องใจกัน เห็นปุ๊บปั๊บรู้เลยว่า คนนี้แหละใช่เลย คนที่จะให้โชคให้ลาภแก่ตัวเรา จะได้โชคได้ลาภจากบุคคลที่มีผิวขาว รูปร่างหน้าตาดี บุคคลเหล่านี้จะเปิดดวงโชคลาภให้กับคุณ ใครสร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะ มีโอกาสสูงลิบลิ่ว ที่คุณจะได้สิ่งเหล่านี้เข้ามาเป็นที่ครอบครอง ในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้อาจจะมีติดขัดบ้าง มีคนประสงค์ไม่ดีคอยคิดขัดขวาง แต่ความดีและบุญเก่าที่คุณมี จะคอยปกป้องคุ้มครอง ให้ปลอดภัยจากคนเหล่านี้ แล้วคนพวกนี้จะแพ้ภัยตนเอง สอง วันพฤหัสบดี ดวงของคุณในช่วงสองเดือนนี้อยู่ในช่วงที่ดีโดดเด่น ด้านโชคลาภจากการเสี่ยงโชค มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์ก้อนโต พร้อมกันจะพบคนที่ดวงเสริมกันกับคุณ เป็นคนที่มีรูปร่างเล็กผิวสองสี อายุไม่ห่างกันกับคุณมากนัก จะนำโชคมาให้ คุณจะได้รับเงินก้อนโตในไม่ช้านี้ ด้านการงานอาจจะมีติดขัดไปบ้าง ขอให้อดทนอย่าเพิ่งท้อไป เพราะหลังจากนี้คุณจะพบกับความสำเร็จ รอดพ้นจากอุปสรรค ทำอะไรก็ดีไปหมด ทำมาค้าขายดีขึ้นได้ดังหวัง ด้านการเงินก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ยิ่งหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรู และคนที่ไม่หวังดีกับคุณ สาม วันศุกร์ ดวงดีมากๆในช่วงสองเดือนนี้ ต้องยกให้เลย มีเกณฑ์ได้รับโชคเกี่ยวกับตัวเลข มีโอกาสสูงมากกว่าผู้ใด จะมีโชคลาภจากผู้ที่ให้จากเพื่อนร่วมงาน ที่อยู่ในวัยเดียวกัน บุคคลเหล่านี้จะนำพาตัวเลขดีๆมาให้คุณ มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ได้รับทรัพย์ก้อนโต ดวงในเรื่องของการทำงานกำลังไปได้ด้วยดี เพื่อนร่วมงานต่างฝ่ายต่างยินดีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่มีการเกิดปัญหาใดๆ แต่ต้องระมัดระวังบางคน ที่จะนำพาปัญหามาให้คุณในชีวิต และในอนาคต ไม่ต้องกังวลไป บุญเก่าของคุณจะคอยปกป้องคุ้มครอง ให้พ้นจากคนพวกนี้ในเร็ววัน ดวงในเรื่องของการเงิน กำลังจะได้รับทรัพย์ จะได้รับโชค การทำงานจะมีข่าวดีจากญาติ จะได้สิ่งดีๆตอบแทนในช่วงปลายเดือน และ สี่ วันจันทร์ ดวงชะตาของคุณในช่วงสองเดือนนี้กำลังไปได้ดี หยิบจับทำอะไรก็ดีในช่วงนี้ มีดวงจากการเสี่ยงโชค มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ ราศีเศรษฐีจับ ดวงด้านการงานก็เรื่อยๆ ระวังการนินทาว่าร้าย การอิจฉา มีคนพูดให้แตกคอกับเพื่อนร่วมงาน ให้หลีกเลี่ยงคนประเภทนี้ ไม่ต้องกังวลไป คนเหล่านี้ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกป้องคุ้มครองคุณ ด้านความรักมั่นคงดี สำหรับคนมีคู่ ส่วนคนที่โสดเร็วๆนี้จะได้เจอคนรู้ใจ ที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันได้เรื่อยๆ ดวงด้านการเงินถึงแม้ว่าในช่วงนี้ยังไม่เป็นไปอย่างหวัง ธุรกิจทำกำไรอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง จะดีขึ้นมากๆในช่วงปลายสัปดาห์หน้า ช่วงนี้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล เข้าวัดบ่อยๆ แล้วดวงคุณจะดีเอง ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ ไม่เชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ